พี่เจี๊ยบก็เป็นคนเสื้อแดงเก่าเนาะ ก็ต้องการอยู่แล้วทุกฝ่ายมันต้องการอยู่แล้วเนาะแต่ว่า พี่มองว่าตอนนี้สภาพเห็นในโลกโซเชียลมันเหมือนกับว่าไม่ได้รักประชาธิปไตยอะเหมือนรักทักษิณอะ คือ ใช่ไหมกองเชียร์ เหมือนเชียร์ฟุตบอลเหมือนกันเนาะแต่ว่า มันก็ต้องละวางแล้วว่ายิ่ง ถ้ารักประชาธิปไตยจริงคุณก็ต้องยอมรับอะว่าก้าวไกลได้เสียงเป็นอันดับหนึ่งได้สสมากเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องยอมรับไหมอะ เนาะ เอาจริงๆนะถึงตรงเนี้ย ชั่วโมงเนี้ยก็ตายตาหลับแล้วนะ ค่ะในสภาจะไปบู๊กับใครถ้าพิธาเป็นนายกอะนะ มันก็ไม่รู้จะบู๊กับใครแล้วใช่ไหมตอนที่เข้ามาในวงการเมืองเนี้ยเป็นเพราะว่าสถานการณ์การเมืองที่มันไม่ปกติมันมีการรัฐประหารแล้วมันมีการแบบสืบทอดอำนาจอะไรอย่างนี้ตอนนั้นรู้สึกท้าทายแล้วก็รู้สึกอยากจะเข้ามาแบบไฟท์อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมัน อย่างที่บอกว่าบางเวลามันก็เหมาะกับบางคน เราเองอาจจะเหมาะกับบางช่วงเวลาในสถานการณ์การเมืองที่มันเป็นแบบนั้นนะคะแต่ตอนนี้ ก็ยังนึกไม่ออกเดี๋ยวแล้วแต่คุณต๋อมชัยธวัฒน์มอบหมายนะคะแต่ว่า ทำงานกับพรรคแน่นอนนะคะ ในหลายบทบาทตอนนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนมันมีหลายๆหน้าที่เลยค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวเพราะว่ายังแบ่งกันไม่เสร็จเดี๋ยวแบ่งกันเสร็จก็จะได้รู้ว่าตัวเองจะไปอยู่ตรงจุดไหนแต่ไม่จำเป็นต้องมีหัวโขนไม่จำเป็นต้องเป็นมีตำแหน่ง เลขาผู้ช่วยอะไร ที่ปรึกษารมช.รมต.คือ ไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยอย่างจริงใจคือตรงไหนก็ได้ที่แบบ ขาดเหลืองานตรงไหนไปไม่ทันก็ support ให้ช่วยอะไรที่แบบมันตรงกับความรู้ความสามารถของเราอ่ะ ก็ทำได้มันก็อาจจะมีงานเกี่ยวกับที่เป็นงานของเลขาธิการพรรคหรือของอะไรที่จะแบบ เราเข้าไปเติมเต็มไปช่วยสนับสนุนได้ มีเยอะค่ะ พี่เจี๊ยบก็เป็นคนเสื้อแดงเก่าเนาะ ก็ต้องการอยู่แล้วทุกฝ่ายมันต้องการอยู่แล้วเนาะแต่ว่า พี่มองว่าตอนนี้สภาพเห็นในโลกโซเชียลมันเหมือนกับว่าไม่ได้รักประชาธิปไตยอะเหมือนรักทักษิณอะ คือ ใช่ไหมถ้าเราจะทำให้การตั้งรัฐบาลมันสำเร็จราบรื่นเนาะเปลี่ยนขั้วอำนาจนะเดินไปข้างหน้ามันก็ต้องลดความจุกจิกจับผิดอะไรละเอียดละเอียดเรื่องเล็กๆน้อยๆไปอ่ะเหมือนต้องละวางตรงนั้นก็เข้าใจว่าคนมันก็มีอารมณ์นะมันก็เป็นเรื่องของกองเชียร์ เหมือนเชียร์ฟุตบอลเหมือนกันเนาะแต่ว่า มันก็ต้องละวางแล้วว่ายิ่ง ตัวเองก็หลุดนะไม่อยากว่าใครบางทีก็ตัวเองก็เป็นมนุษย์นะคือความเป็นมนุษย์น่ะมันก็มีอารมณ์นะบางทีมันก็ อยากจะแสดงความเห็นอะไรแต่บางทีเราก็ลืมไปว่าเราก็มีหมวกอีกใบหนึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ก็มีหมวกเป็นสส ก็คิดว่าไม่เป็นสสแล้วเราจะพูดได้ให้มันตรงกับใจเรามากที่สุดปรากฏว่าก็ยังพูดตรงๆแบบใจไม่ได้อยู่ดีเนาะเพราะมันยังอยู่ในสังคม พี่ก็คิดว่าอะไรผิดพลาดไปแล้วเราแบบว่ามา set zero ใหม่ไหม <laughs> อะไรเงี้ยแบบ คืออุ้มชูอ่ะโอบอุ้มรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชนก่อน แล้วก็ทิ้ง อารมณ์อะไรไว้เบื้องหลังอะไรเงี้ย มันคุกรุ่นซะจนพี่ก็เลยมีคำถามกับคนพวกนี้ด้วยว่าตกลงแล้วอ่ะคุณน่ะ ปรารถนารักประชาธิปไตยจริงหรือเปล่าถ้ารักประชาธิปไตยจริงคุณก็ต้องยอมรับอ่ะว่าก้าวไกลได้เสียงเป็นอันดับหนึ่งได้สสมากเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องยอมรับไหมอ่ะ เนาะ บางทีมันก็ทั้งสองฝั่งอ่ะมันก็ไม่ได้ ฝั่งทางนี้ก็มีไปแซะก็แซะกันไปแซะกันมาแต่ว่าเวลาพอไปพูดก็หาว่า เหมือนเขาโดนแซะเป็นเหยื่ออยู่ฝั่งเดียวอ่ะโอ๊ยแล้วโดนเนี่ยโดนว่าอย่างนั้นโดนว่าอย่างนี้ก็ต้องมองว่าฝั่งตัวเองก็แซะทางนี้เหมือนกันมันก็ทั้งสองฝั่งอ่ะเมื่อเทียบกับ การจะตั้งรัฐบาลร่วมกันเนี่ยเรื่องนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถูกไหม มันก็ แล้วถ้ามันเหมือนกันทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องเป็นพรรคเดียวกันไปแล้วสิ <laughs> จริงไหม ถ้ามันเหมือนกันทุกอย่างมันจะเป็นคนละพรรคมันจะเป็นแดงเป็นส้มยังไงเพราะว่ามันมีเฉด มันมีส่วนที่มันเป็น intersection กันแล้วมันก็มีส่วนที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นมันต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันไม่เหมือนกันมันก็ต้องมีการวิจารณ์กันมีการ ประชดประชันอะไรกันเนี่ยพี่ว่ามันก็ ถ้าเล็กๆน้อยๆมันก็สวยงามมันก็สนุกสนุกอ่ะมันก็มีได้อ่ะมันไม่โหไม่ใช่สังคมแบบรัฐศาสนาศีลธรรมที่จะแบบว่า <laughs> โอ๊ยคุณจะต้องแบบ ไม่พูดอะไรเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะมนุษย์น่ะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับไอ้เรื่องพวกนี้ทั้งหมดทั้งปวงอ่ะจะด้อมจะติ่งหรือจะกระทบกระทั่งกันไม่ว่าจะช่วงก่อนหาเสียงจนถึงตอนเนี้ยเมื่อเทียบแล้วมันเล็กมาก เล็กมากที่เราเมื่อเทียบกับเราจะ เอาชนะฝั่งนู้นให้เบ็ดเสร็จแล้วก็เดินหน้าประชาธิปไตยด้วยกันในเรื่องพวกนี้ก็พักไว้ก่อน อย่าไปเอาจริงเอาจังมากอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะถึงตรงเนี้ย ชั่วโมงเนี้ยก็ตายตาหลับแล้วนะ ลองคิดว่ามันจะไม่ตายตาหลับได้ยังไงอะเราอยู่มาตั้งแต่ยุคไหนยุคไหนการต่อสู้ ถึงตรงนี้จะไม่ตายตาหลับได้ไง พรรคก้าวไกลอ่ะได้สสเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ชนะทุกสนาม นะคะจากการลงแข่งขันเพียงครั้งที่2เท่านั้นเองจากที่เราคาดว่าจะครั้งที่4หรือครั้งที่3ในการเลือกตั้งแต่ครั้งที่2ประสบความสำเร็จถึงแค่นี้ แล้วก็ เนี่ยเอาเนี้ยวันนี้ก็ตายตาหลับแล้วนะ แต่ที่อยู่ไปจากเนี้ยคือกำไรหมดแล้วอะจริงๆ stop แค่วันเนี้ยหยุดแค่วันเนี้ย ให้หยุดทุกอย่างบทบาทอะก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจ ในตัวเองแล้วอะรู้สึกเต็มตื้นอะเข้าใจความรู้สึกเต็มตื้นไหม อย่างที่บอกแบบ คือยืนมองที่บอกว่าเวลาพูดหลายสื่อเดี๋ยวก็คือมองวันนี้พอผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยเรามองวันนี้แทนเพื่อนเราเพื่อนเราที่เขาอยู่ไม่ถึงวันนี้แล้วเขาก็ต้องจากไปก่อนเขาไม่ทันได้อยู่มาจนเห็นด้วยตาตัวเองแล้วเราก็มองแทนเขาอะหลายๆคนเลยนะเพื่อนที่ร่วมต่อสู้ที่แบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้วไปเสียชีวิตไปโดนอุ้มฆ่าไปโดนอุ้มหายหรือว่าไปลี้ภัยหรือไปติดคุกตอนนี้ยังลี้ภัยต่างประเทศก็อีกตั้งหลายคนนะคะคือ ก็แค่นี้เรา จากที่พูดเรื่อง112ไม่ได้เลย นะคะคำว่า112ไม่กล้าพูดเลยก็ถูกพูดถึงในเวทีดีเบตอย่างเปิดเผยออกสื่อสาธารณะทุกเวทีดีเบต พูดเรื่องนี้เรื่องที่ไม่เคยถูกพูดก็ถูกพูดเป็นเรื่องปกติธรรมดา มันเคลื่อนสังคมมันเคลื่อนมาจนถึงจุดที่น่าพอใจที่สุดแล้วสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะ อันนี้พอใจสูงสุดแล้วถ้าก่อนเลือกตั้งจะไม่กล้าพูดคำนี้ แต่พอมันหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันพิสูจน์แล้วอะนะ ชัดเจนที่สุดแล้วอะเพราะฉะนั้นตายตาหลับตั้งแต่วันนี้เป็นจริงๆตายตาหลับตั้งแต่ผลการเลือกตั้งออกมาเลย มันถึงวันที่พรรคประชาธิปไตยได้เสียงข้างมากขนาดนี้ ก็พอใจที่สุด แล้ว